จ้ะ
ครับ
มีการกินข้าวหรือว่าเจอหน้ากัน
อืม
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่ <laughs> ครับ
ไม่เป็นไรเราก็งานเยอะกันทุกคนเลย
อ่า
นะฮะ
ยังคงเป็นมิตรภาพที่ดี
ใช่ใช่ยังโอเค
ครับ
ยังดีอยู่คือคือคือกำลังจะสร้างเรือนหอหรืออะไร อุ้ยอุ้ยจั่วฮะเอาเอาเอาอะไรอะไรอะอะไรอะไม่รู้จั่วรู้ว่าอยากรู้แต่จั่วประเด็นไม่แรงพอ
ว่าพี่วิลลี่ ไหนเขาบอกว่าไม่แต่งไงเขาบอกไม่แต่ง
อย่าใช้คำว่า
ไม่แต่งแต่ว่า
อย่าใช้คำว่าเรือนหอใช้คำว่าที่อยู่ร่วมกัน
โอ้ที่อยู่โอ้
เอาเรื่องนี้เลย
คือจริงๆต้องบอกว่าในในในไอ้ลี่เนี่ยนะกูบอกเลยนะ
ชอบ มาได้คอนเทนต์แล้ว
จัวจัวจัวแล้วคือผมผมผมซื้อที่ไว้นานมากแล้วนะผมก็คืออยากจะแบบว่าไอ้ลี่ปรึกษาลี่นะบอกว่าเฮ้ยมัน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 ก็ค่อนข้างใหญ่นะครึ่งหนึ่งเอาไว้ปลูกผักวิลลี่เขาเอ้ยเดี๋ยวหอยเดี๋ยวสร้างอะไรนะอะไรอะไรนะการโฮม
Conservatory มันก็เป็นคล้ายๆ glass home เอาไว้ปลูกผักอยู่ข้างในเป็นกระจกหมดอะไรเงี้ย
ปลูกผักปลูกผลไม้ปลูก เออแล้วก็จะแบบเออมีบ้านเล็กๆแบบเอออยู่ในในนั้นเหมือนที่เราจะได้แบบว่าเรามีทั้งฉะเชิงเทราที่นู่นด้วยวินฟาร์มแล้วก็ที่นี่ด้วยก็เลยคิดว่าเฮ้ยเออก็ลองนะก็ลองสร้าง
อย่าใช้คำว่าบ้านอยู่ร่วมกันถ้ามึงมีที่เกือบไร่เนี่ยหลังเซ็นทรัล
เป็นท่านอะไรครับ
เซ็นทรัลเลียบทางด่วนน่ะ
ปังมาก
แม่งรวยนะไอเนี่ย
ที่
อย่าอย่ามาสร้างภาพ
รวม รวมไร่หนึ่งอ่ะมันเป็นของคุณเจริญไม่ใช่ของกู
อ๋อเหรอเหรออ๋อ
เออของกูมีสองร้อยแปดสิบห้าตารางวาไอ้นี่
โอ้ โอ้โห
ก็ใหญ่อยู่นะ
โอ้โหสอง
ไม่เราตอนเราตอนเราจะเอาอ่ะมันเป็นแบบ
ของมึงอ่ะห้าตารางวาอีกสองร้อยแปดสิบเป็นส่วนกลางมึงนับไม่ได้
<laughs> นับได้เหรอ
เออไปรวมสระว่ายน้ำอะไรส่วนกลางได้ไงเรา
เออ เฮ้ยแต่ คือเราเราเราอึดเราอึดผ่อนไปแบบว่าเอ้ยใกล้หมดเหมือนกันนะเราก็ใช้แบบทั้งใช้หนี้ตัวเองใช้หนี้ตัวเองแล้วก็ใช้หนี้บริษัทอะไรอย่างเงี้ยก็เออ น่าจะเป็นที่
รังรักหลังอีสวิวโอ้โห
บอกเลยนะ กูบอกเลยนะ บอกเลยนะ เรื่องไหนที่มันรู้นะมันมันอยู่ทุกช่วงชีวิตของกูจริงๆนะ
เออดีแล้ววันหลังเอาพี่วิลลี่มาสัมด้วยจะได้รู้จะได้เปิด
รู้อะไร
คือจริงๆแล้วต้องต้องบอกว่าให้ความดีความชอบเขาเกิดมาจากไอเดียของเขานะว่าเอ้ยเออเขาปลูกผักครั้งนึงเลยเป็นบ้านอีกครึ่งหนึ่งไปเลยก็จะได้แบบว่าเวลาคุณตื่นมาคุณจะได้ปลูกผักได้ปลูกผลแล้วเพราะที่ที่ผมทำเนี่ยผมจะเอาระบบ
ประเด็น
agro agro plus เนี่ยจะทำได้มันจะเป็นเรือนแล้วก็สามารถปลูกพืชเมืองหนาวได้ปลูกปลูกพืชอะไรก็ได้อะใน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 เทคโนโลยีแบบนี้
ก็คือเอาของที่เนี่ยไป test ใน Glass Home เพื่อให้พี่หอยสามารถปลูกที่บ้านได้เลย
อืม
แล้วทำเป็นลานลานแบบซีเมนต์ยาวเลยนะจากบ้าน
อ่า
แล้วก็ถึงที่ Glass Home เพราะว่าอีกหน่อยก็เดินไปไม่ได้แล้วต้องใช้รถเข็น
ใช้รถเข็นทำที่ทำแล้วทำเป็นรางก่อนไอ้บ้า มึงเอาหุ้นกูอีกแล้ว
สรุปสรุปก็คือว่า
เอ ไอ อ่ะมันก็เอาหุ้นกูอีกแล้ว
สรุปก็คือว่าพี่หอยมั่นใจแล้วว่าจะใช้ชีวิตกับผู้หญิงคนนี้ไปจนแก่
มั่นใจฮะแน่นมั่นใจฮะมั่นใจฮะเพราะว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่าเออมันทำให้ผมนิ่งขึ้นนะมันทำให้ผมรู้สึกนิ่งเรื่องเรื่องแบบนี้ขึ้น
เสียงเพี้ยนเห็นป่ะ
อ่า
โซ่มันแน่นโซ่มันเริ่มแน่น
มัน มันคืออย่างนี้เลย ช่วยปลดไส้หน่อย
แสดงว่าแสดงว่าสัมภาษณ์ที่
ไบเทคใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่า
อะไรนะ
ไบเทคที่บอกว่าไม่แต่งอันนี้คือแต่งแน่นอนมีเรือนหอพร้อม
ไม่แต่งผมยังไงก็ไม่แต่ง
ก็คือว่าอยู่ด้วยกันไปเลยจน
เอ้ย
คุย
ผมอยากอยู่ด้วยกันเมื่อ
ยุคใหม่ไม่ต้องแล้ว
วิลลี่เขาบอกว่าวิลลี่จากประสบการณ์หอย มึงกำเงินสามล้านไว้นะ แล้วเอาไปให้เขาดีกว่า
งานไง
ทางทางน้อง
งานวิลลี่
ทางน้องเขาทางน้องโอ
งานไง
เออ
เคไหมทางน้องโอเคแบบว่าไม่ต้องแต่งอยู่ด้วยกันเลย
ทางน้อง คุยแล้วคุยแล้วอ่ะโอเคโอเค
แต่จะต้องแบบทำพิธีแบบนี้ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรนี้มัน
เออแบบเป็นภายในครอบครัวหรือภายในเพื่อนสนิท
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากัน
น่าจะส่วนตัวว่ะน่าจะส่วนตัวเพราะว่ามันก็แบบว่า
น่า
วันไหนบอกเลยนะครับพี่
เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยว
คือ
วิลลี่
เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวพาไป
ไม่ไม่ยังไงผมได้เป็นพิธีกรอยู่แล้ว
อ่า
โอ้ยผมถ้าถ้ามันมีแม้แต่นิดเดียวเนี่ยผมต้องมีผมต้องอยู่ในทุกอนูของเขา
นี่นะ
พร้อมแล้วจะทำอะไรกันคืนนี้
กูบอกเลยนะ อ่า
ส่งเข้าห้องหอผมต้องอยู่เอาละครับคุณผู้ชมครับไลฟ์สดกันเลยนะฮะเดี๋ยวนี้
อ่า แต่
สอน
มึงเอา
แต่ถ้ามัน
สอน
รายการในรายการในช่องสารแหน่ Channel มาเลยเหรอ
แต่แต่ถ้ามันจะครบก็คือต้องมีมีน้องด้วยมีลูกด้วยหนึ่งคน
ไม่มีอะครับเพราะว่าบอกกันแล้วว่าตั้งใจอย่างนั้นนะผมไม่รู้ผมเคยพูดแบบนี้ถ้าน้องๆเป็นนักข่าวจะรู้ว่าเมื่อ สามสี่ ปีแล้วยังบอกว่ากูไม่เอาไม่มีไม่ไม่ยังไงไม่ผมก็บอกว่ามันอาจจะเกิดปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างเออมันก็มันก็มีจริงแต่ข้างหน้าไม่รู้
อืม อืม
เหมือนกันแต่ไอ้นี่มันรู้แล้วว่า มันเป็นไอเดียมันให้มีบ้านด้วยกันหนึ่งหลัง
เออ แล้วตอนนี้ไปถึงไหนแล้วพี่เรือนหอเริ่มเริ่ม
ยังปูปูซีเมนต์ส่วนหนึ่งเรียบร้อย
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยไอตัว
คือว่า
glass home มันจะเสร็จก่อน
บ้านยัง ไม่มี
glass home จะเสร็จก่อนตัวบ้านเนี่ยมันสรุปไม่ได้ไง
บ้านยังไม่เออ ผมก็นอนในการ์ดโฮมกันแล้ว
คือมันจะต้องทำเผื่อถูกป่ะ
อืม
ครอบครัวใหญ่หรือเปล่า
อ่า
อืม
วันนี้มันตกลงไม่ได้อ่ะดีไซน์ออกมาไม่ได้อ่ะ
อืม อืม
แล้วห้องนอนใครเป็นใหญ่
อืม
อ่า
walk in closet ใครเป็นใหญ่มันต้อง
แล้วบอกเลยเวลาจะสร้างมันก็บอกเอามาดูฮวงจุ้ยก่อน
ใช่ใช่ต้องดูทุกอย่าง
ต้องดูฮวงเขาก็จะดู
วางวางงบไปเท่าไหร่ครับพี่หอยกับเรือนหอเนี่ย
ทำ
ห้าสิบล้าน
กูชอบพี่
อ้าว
นี่
ลี่ว่ะ
เดี๋ยวก็
ปึ้ง
อันนี้สารแหน่ปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนตรวจสอบนะมึง
ไม่มันจะได้จั่วได้มันจะเวลาจั่วข่าวมันจะได้ใหญ่ๆไว้ก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
อ่า
ไม่
กูไม่รวยขนาดนั้น
รันรักที่อิสอิวเลยเป็นพาดหัวเลยรังรัก
ฮะ
หลังรักที่อีทบิวห้าสิบล้าน
ที่อิสอิว
ลังลักที่อีสต์วิวห้าสิบล้าน
มันอยู่เอาเอาตรงๆนะ ลองไปถ่ายดูมันก็ไกลอยู่นะ หลังแต่มันอยู่ข้างหลังกันนั่นเองแค่แต่ผมใช้วิธีนี้ผมปรึกษาเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าสร้างเอาแบบนี้ได้ไหม ค่อยๆเก็บเงินจากการพวกทำขายผักขายอะไรไป ค่อยๆอ่ะพื้นพื้นเท่าไหร่นี่พื้นเท่านี้
เออ
ค่อยลงอ่ะ
แล้วก็ลง
ค่อยๆลงไปเสาเสาเท่าไหร่พื้นอีกเท่าไหร่ ทำหลังคาอีกเท่าไหร่ค่อยๆทำค่อยๆไม่ทำทีเดียว
อ่า
ไม่ไม่มีตังก็ทำ ตอนนี้ยังไม่มีขนาดนั้น
อ่า
หืม
วิลลี่วิลลี่มันจะไปเมืองนอกมันจะทิ้งกู
อืมกูข้ามนครพนมนิดเดียวเองเดี๋ยวกูก็กลับมาแล้วไปเมืองนอกอะไรหรอก
เฮ้ย ไปนะมันจะไปนะไปอยู่ไปเขาอยากไป
อันนี้ไปเที่ยวหรือไป
ไปเที่ยวไปเที่ยว
เออหรือย้าย
คือเขาบอก
ย้ายอะไร
ประเทศหนีพี่หอยเพราะว่าได้
หน้าอย่างผมไปไม่รอดหรอกเมืองนอกอ่ะ
ได้หุ้นเขาแล้วไง
เออได้หุ้นแล้วไง
ใครๆก็เห็นก็รู้ว่าเป็นคนไทย
เขา เขาบอก
ได้หุ้นแล้วได้หุ้นแล้วได้หุ้นแล้ว
หนี
เขาบอก
ได้หุ้นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไงก็ไปเลย
เขาบอกว่าเขาจะไปซื้อไร่ อยู่แถวแถว
อ๋อเศรษฐีเหรอ
แคลิฟอร์เนีย
เออ
แล้วไปเปิดแล้วไปเปิดที่ออกกำลังกายข้างๆเป็นแคลิฟอร์เนียฟิตเนส
เฮ้ย นี่พูดตรงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นักข่าวนักข่าวแม่งนึกถึงรายการนั่งยางเลยเนี่ย
ใช่
เผากันไปเผากันมาอยู่อย่างเงี้ย
เออเอาดิ
อ่ะแล้วจริงไหมครับที่เขาพูด
เออ อะไรฮะ
จริงไหมครับที่เราจะไปดูแบบพื้นที่ที่แคลิฟอร์เนีย
เอ่อ คือลูกอาจจะมีสิทธิ์ได้ไปเรียน
อ๋อ
แค่นั้นเองตอนอายุเท่าไหร่ยังไม่รู้ต้องแล้วแต่ผู้มีอำนาจที่บ้านเป็นคนเคาะ
ใครอะ
ฮะ
ใครอะ
โอ้โหนี่กูเข้าหามึงไม่ได้เนี่ยโซ่แม่งตึงโซ่แม่ง
นี่
ก็ไม่ตื่น
ตึง โซ่แม่งตึง
แต่ว่า
วิลลี่มีการแนะนำเรื่องพี่หอยเรื่องมีลูกไหมว่าเอออยากให้เขามีไหมหรือว่ายังไง
คืออันนี้มันต้องแล้วแต่แต่ละคนสองคนที่เขาคุยกันว่าเขาควรจะมีไหมคือ
ผม
ทรัพย์สมบัติที่เขามีเป็นร้อยร้อยล้านเนี่ยมันไปตกอยู่ที่ใคร
เดี๋ยวมึงก็โดนตรวจสอบอีกไม่มี
ให้มาเลยไม่มีอะไรให้ตรวจ
ไม่มี มึงไปดูเนี่ย
มาเลย
มึงไปดู statement อะถึงพันสองหรือเปล่าก็ไม่รู้ เออ
พันสอง
ไม่หรอก
แต่
ร้อยล้านเหรอคะ
อืม
อะไรนะ
พันสองร้อยล้าน
พันสองร้อยบาทไอ้หนูเอ้ยไอ้นี่นี่อยู่คณะอะไรเนี่ย
คมชัดลึกคมชัดลึก
คนนี้อยู่คณะเราเก่า
คือคือผมสัญญากับเขาไว้ว่าผมอ่ะจะพาเขาเที่ยวรอบโลก
อ่า
เมื่อเมื่อเราทำได้แบบ
สำเร็จ
สำเร็จแล้วทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่จะพาไปเที่ยวรอบโลก
ตอนนี้เริ่มได้กี่ประเทศแล้วครับ
เออยังไม่ได้ไปเลยครับ
ยังไม่ได้เอา
ยังเลยครับไปไปเม
ทำไว้ก่อน
เมกาเมกาบางนา
ไม่กล้าบ้าง
ที่เดียว
ไปที่เดียว
แต่ขออนุญาตถามพี่วิลลี่หน่อยครับมีแผนที่จะไปไปดูทำเลให้น้องวินก่อนเหรอครับเร็วๆ
อืม
อาภรรยาผมเนี่ยไปดูโรงเรียนแล้วไปดูโรงเรียนบ้านแล้วก็มีญาติอยู่ที่นั่นแล้วก็ยังเลือกอยู่ว่าจะเอาโรงเรียนไหนแบบไหนอายุควรจะไปสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็อาจจะมีการส่งไปนะฮะแต่ว่าก็อีกจาก
เนี้ย่ อ๋อดูเรียบร้อยแล้ว
สองสาม ปีเท่าที่เขาพูดมากับผมนะผมก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือเก็บเงิน
อืม
เก็บเงินไว้จ่ายอะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องไปเจอตรงนู้นก็
แล้วพี่วิลลี่ต้องย้ายไปอยู่กับน้องด้วยไหมครับหรือว่าพี่วิลลี่ทำงานที่ไทยเลย
เอ่อผมจะไปไปมามาก็
อ๋อ
ก็งานก็ยังอยู่เหมือนเดิมงานยังอยู่เหมือนเดิมครับแล้วก็เอ่อภรรยาก็ต้องไปอยู่ที่นู่น
อืม
อะไรนะฮะถ้าเขาไปนะถ้าเขาไปผมต้องแล้วแต่เขาเพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าเขาไปขึ้นมาเนี่ยชาวบ้านมันจะเดือดร้อนนะ
อืม เออแต่คุณคุณต้องบอกนะว่าคุณสัญญากับผมว่าคุณไปซื้อปั๊บคุณจะซื้อไปทำไร่
ใช่ป่ะ ว่า ทำไร
ทำไร่แล้วก็ปลูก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 พืชผลไม้อะไรเงี้ย
ลูกผัก
ผมอยากให้มันเป็นแบบเหมือนเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนคาวบอยเลย
อ่า
คือมันมีมันมีภูเขาใช่ไหม
อ่า
เสร็จแล้วร้อยก็มีม้า
อ่า
สีม้าผมก็ขี่ม้า
อ่า
เสร็จแล้วก็มีลาให้หอยขี่ลาแล้วเราแล้วเราก็คุมแกะคุมแพะคุมวัวกันสองคน
เนี่ย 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 แม่งก็แม่งก็เท่อยู่คนเดียวอะ
เออ
แล้วผมก็ขี่ลาไปเรื่อยๆกระดึกกระดึกกระดึกไป
ลากระเท
ไม่มึงต้องขาถึงไงขามึงต้องถึง
อ๋อไม่มีฟุตบาทไหมแถวนั้น จะได้เหยียบได้
<laughs> ก็จะได้แบบขี่ๆกันได้ไงแบบนั้นก็คิดไว้เฉยๆแต่ว่ามันคงไม่เป็นไปไม่ได้หรอกยังไงก็อยู่ที่เมืองไทยแหละ
เออ ครับ
อ้าว
จ้า
ผมว่าน่าจะอยู่เมืองไทย
ครับ
คือผมก็เอาความฝันของผมมาพูดกับพวกคุณ
อ่า
เอาไว้ให้คุณจั่วแต่ผมรู้ว่าประเด็นผมมันไม่แรงพอเท่ากับรังรักหลังอีสวิว
ห้าร้อยล้าน
มันก็ถูกตัดทิ้งมันก็ถูกตัดทิ้ง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปทำละครนะ ลังรักหลันรีวิว
เออ <laughs> จ้ะ
ครับ
มีการกินข้าว
อืม
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่ <laughs> ครับ
ไม่เป็นไรเราก็งานเยอะกันทุกคนเลย
อ่า
นะฮะ ใช่ใช่ยังโอเค
ครับ
ยังดีอยู่ไม่มีอะไร เราจะเป็นบริษัทยูนิคอร์น
อืม
เร็วๆนี้นะฮะก็หวังไว้ว่าก็คงจะได้รับการสนับสนุนจากทุกๆคน
ครับ
นะฮะก็แล้วแต่ดูสิบ partner อีก สองสาม เดือนอาจจะมีเพิ่มขึ้นมา
อืม
แล้วก็อาจจะมีข่าวดีมาเรื่อยๆ
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับเชิญพวกเราไป
เชิญฮะยังเชิญอยู่ฮะ
เยี่ยมข่าวด้วย
แต่อย่างเดียวอย่าไปแอบดู อย่า อย่าไปแอบดูแถวแถวหลังอีทวิวอย่าให้เห็นนะพวกเราจำหน้าได้นะ
เดี๋ยวไปทำเลยวันเนี้ย
ครับผม
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ